ลแม่ย่าตะเคียนกับกุมารอิทธิฤทธิ์ท่านผู้ชมเนาะท่านผู้ชม อันนี้ได้ตัวนึงนะครับได้เลข นี่เป็นเลข4หรือเปล่าเนี่ย นี่2เหมือนกันนี่2อันนี้3อันนี้5ใช่ไหม บริเวณ ด้านนอกที่เราเป็นศาลเจ้าพ่อเสือเนาะ ท่านผู้ชมนี่อยู่ที่หนองอาเซียนะท่านผู้ชมเนาะเป็น ศาลเจ้าพ่อเสือนะนี่มีองค์พระพิฆเนศนะผมก็มาถ่ายกับองค์พระพิฆเนศนะครับสาธุ อันนี้เป็นองค์พระพิฆเนศที่ผมบูชาแล้วก็นับถือด้วยนะท่านผู้ชมเนาะก็มีงู อยู่ด้วยนะ นี่นะครับ สวยนะครับมาที่นี่มาเที่ยวกันได้เนาะ มีองค์เทพทันใจด้วยนะครับนี่ นะ อยู่ด้านนี้นะ มีองค์เทพทันใจด้วยนะครับนี่เป็นหนองอาเซียนะครับเป็นศาลเจ้าพ่อเสือนะครับนี่ตรงนี้เนาะ สวย นี่เป็นศาลตายายท่านผู้ชม ต้นอะไรไม่รู้ท่านผู้ชมพาเข้าไปดู เผื่อมีโชคเผื่อได้เลขอ๋อเขาก็มาขอหวยเหมือนกันต้นนี้เนาะ นี่เนี่ยดูมีคนรูปทาแป้งอยู่นะ
ไม่รู้คงมันก็มากันเรื่อยๆเรื่อย
มีท่านผู้ชมนี่ขอเลขได้อยู่นะเนี่ย
วันที่แรกก็มาเป็นครอบครัวเป็นกลมเลย
มาตรงนี้ใช่ไหมอ๋อ
มาแล้วก็มาแก้บนเขาบอกเขาได้ทางมาเขาจะมาแก้บนใช่ไหมคะ
ครับ
เขาก็มาแก้บน
อ๋อท่านผู้ชมทางผู้ดูแลที่นี่เนาะเขาบอกผมว่ามีคนเข้ามาขอเลขตรงเจ้าแม่ตะเคียนด้านนอกเมื่อกี้นี้แหละท่านผู้ชม เขามีถูกเลขอยู่นะงวดนั้นเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่งวดนี้ผมลองพาท่านผู้ชมมาดูตรงนี้นะ อยู่ด้านศาลตรงนี้ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรผมก็ไม่รู้เนาะ ดูเลขกันนะท่านผู้ชมเนาะ ไม่แน่ใจท่านผู้ชมมีเลขอะไรหรือเปล่า เห็นเลขอะไรไหม เนาะ เจ้าหน้าที่บอกถ่ายได้นะครับถ่ายลงให้นะ ดูเลขกันเนาะ ดูเลขไปท่านผู้ชมเนาะ มีเลขอะไรไหม นี่เห็นไหม นี่เหมือน57นะนี่57หรือเปล่า โอ้มาอีกแล้ว ท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านนอกเป็นต้นตะเคียนเจ้าแม่ตะเคียนดีกว่า นะครับ ไปดูด้านนอกกันครับ พาไปดูต้นตะเคียนด้านนอกดีกว่าท่านผู้ชมไปขอเลขกับเจ้าแม่ตะเคียนเนาะ อันนี้เป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมท่านผู้ชมนี่นะ ท่านผู้ชมอย่าลืมมาเที่ยวที่นี่กันได้มาขอเลขได้ด้วยนะ ที่นี่ก็มี พระมี เนี่ยเห็นไหม มีอะไรที่ให้ท่านมากราบไหว้เยอะแยะท่านผู้ชมเนาะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราพาท่านผู้ชมทุกท่านมาขอเลขอยู่ที่ เจ้าแม่ตะเคียนนะครับเป็นเจ้าแม่ตะเคียน เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อเสือหนองอาเสี่ยจังหวัดนครปฐมท่านผู้ชม เนาะอันนี้เป็น เจ้าแม่ตะเคียนที่ขึ้นมาน่าจะ นานพอสมควรท่านผู้ชมนะแต่วันนี้เป็นวันธรรมดาท่านผู้ชมเนาะคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมทุกท่านมาขอเลขกันที่นี่เนาะนี่คือศาล แม่ย่าตะเคียนกับกุมารอิทธิฤทธิ์ท่านผู้ชมเนาะ ด้านในนี่เป็นเจ้าแม่ตะเคียนเนาะ มีย่านั่งอยู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะไปขอเลขกับแม่ตะเคียนด้านในตรงนู้นท่านผู้ชมเนาะ ว่าจะได้เลขอะไรนะวันนี้เราพาท่านผู้ชมท่านมาที่นครปฐมนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะเราก็อาจจะยกมือไหว้ธรรมดาท่านผู้ชมเนาะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับโชคเดี๋ยวเราจะขอเลขให้ท่านผู้ชมดู ว่าจะได้เลขอะไรท่านผู้ชมเดี๋ยวตาวันนี้ผมมาสองคนกับพี่เล็กนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมขอเลขไปพร้อมๆกันเนาะ ด้านหลังนะครับเป็นต้นตะเคียนนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าที่มาต้นตะเคียนที่นี่เป็นอย่างไรท่านผู้ชมจะเล่าให้ฟังเนาะ เดี๋ยวเรามาไหว้เจ้าแม่ก่อนครับ สาธุ นี่นะครับเป็นเจ้าแม่ตะเคียนนะครับก็ตรงนี้เป็นเจ้าแม่ตะเคียนค่อนข้างหลายต้นท่านผู้ชมเนาะ นี่นะครับ สาธุ ขอโชคขอลาภนะครับ สาธุ ท่านผู้ชมไป ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปเดินรับชมตรงนี้ก่อนนะผู้ชมเนาะว่ามีอะไรให้ท่านผู้ชม ทุกท่านรับรู้เนาะว่ามีอะไรบ้างตรงนี้ทำไมถึง จะต้องมี ศาลตรงนี้ทำไมถึงมีต้นตะเคียนมาอยู่ตรงนี้ด้วยท่านผู้ชมเนาะ ดูกันครับ มองไกลๆเหมือนมีเลขอยู่ ลองส่องดูก่อนท่านผู้ชม ผมได้ลองทาแป้งนะท่านผู้ชมเนาะลองส่องกันไปก่อนท่านผู้ชมผมก็ เดินส่องให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะมีจุดไหน ที่เราเหมาะที่จะส่องเป็นเลขท่านผู้ชมเนาะ เนี่ยพี่เล็กเขาอยู่บ้านคนนะอันเนี้ย แล้วเขาไปเจอร่างทรงเขาไปเจอ ตั้งหลายปีนะว่าเขาจะไปตามหาเจอเนี่ยร่างทรงเขาไปตามหา เขาบอกมีเจ้าแม่ตะเคียนไป มาเข้าฝันมาบอกเขาอะมาแบบมาเข้าบอกเขา นี่ท่านผู้ชมเห็นเลขไหมเนี่ยเหมือนมีเลขอยู่เนาะ เห็นไหม นี่ มันมีเลขเลยนี่ เห็นไหมนี่ นี่พี่เล็กมันมีเลขอยู่เลยนี่เห็นไหม5เลย ตัวมันเล็กอ่ะ715ป่ะเนี่ย หลุดไปแล้วเนี่ยลูบไปลูบมาหายแล้ว หาจุดใหม่ดีกว่า ฮะ มีไหม ใจนิ่งๆก่อนดิตอนนี้เราเพิ่งมาถึงไงดูดิท่านผู้ชมเนาะขนาดชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะเขาก็ยังเก็บไว้เห็นไหมเนี่ยเขาไม่ได้ทำลายเลยนะ ก็เก็บมาหมดเนาะ ท่านผู้ชมลองส่องไปพร้อมๆกันตรงนี้นะ ลองส่องดูเนาะว่าจะมีเลขอะไรท่านผู้ชมเนาะ เห็นไหม นี่พี่เล็กไปดูนี่เห็นไหม เห็นไหมนี่ นี่5อะไรนี่ เห็นไหม นี่ มันสว่างเกินไป
ประตูแดนกลาง
เห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ย นี่5กับอะไร ตรงนี้ก็ไม่มีเลขที่ชัดเจนเนาะ เดี๋ยวลองส่องมุมอื่นท่านผู้ชมตรงนี้แสงมันจ้าเกินไปท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวลองมุมอื่นกันนะครับ หลายๆคนเคยมาที่นี่หรือเปล่าท่านผู้ชมเนาะมาขอเลขกันที่นี่หรือเปล่า มีบ้างไหมท่านผู้ชมเนาะ ลองมาขอเลขกันได้นะครับที่ หนองอาเซียนะครับเป็นศาลเจ้าพ่อเสือ จังหวัดนครปฐมท่านผู้ชมเนาะ ลองมาขอเลขกันดูเนาะ ผมก็วันนี้พาท่านผู้ชมทุกท่านมาขอเลขกันอยู่ที่จังหวัด นครปฐมเนาะเรามาดูกันว่าจะได้เลขอะไรผมก็มีความคาดหวังทุกๆคลิปที่ทำไปท่านผู้ชมเนาะอยากให้ท่านผู้ชมได้รับโชคกันไปนะวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาที่นี่นะครับก็เสิร์ชจากอินเทอร์เน็ตท่านผู้ชมเนาะว่าที่ไหนมีต้นตะเคียนมีอะไรเงี้ยท่านผู้ชมผมก็จะพาท่านผู้ชมมาขอเลขกันเนาะ ตรงนี้ก็ยังไม่มีนะพี่ท่านผู้ชม ยังไม่เจอนะครับยังไม่เห็นอะไรเลยท่านผู้ชม เนาะลองค่อยๆส่องไปพร้อมๆกันนะครับ ลองรูปตรงนี้ดูนะ มีเลขไหมเนี่ยลองดูท่านผู้ชม นี่นะ ลองดูที่มีไหม สังเกตไปพร้อมๆกันเห็นไหม มีเลขอะไรไหม ท่านผู้ชมลองดูนะ มีไหมครับมีไหมมีเห็นเลขไหม เบาเสียงดูดูนะ มันมีเลข5อยู่อ่ะพี่เล็ก เห็นไหมท่านผู้ชมคล้ายเลข5เนาะ เห็นไหม เดี๋ยวหาไม้ส่องกัน มันมีเลข5อยู่เห็นไหม เป็นเงาเงานะ ไม่ชัดเจนท่านผู้ชมไม่ชัดเจน ท่านผู้ชมผม ตอนนี้อยู่ที่ กองตะเคียนซึ่งเยอะแยะมากมายท่านผู้ชมเนี่ย กองใหญ่โตมโหฬารเลยท่านผู้ชม ผมไม่เคยรู้สึกปวดหัวขนาดนี้ นะ มีความรู้สึกปวดหัวท่านผู้ชมเนาะ มาที่รู้สึกปวดหัวมากเลยนะท่านผู้ชม ตาลายเลยแล้วก็ปวดหัว นะ ลองดูผมก็พามาลอง ขอเลขกันดูท่านผู้ชมอาจจะได้เลขเนาะ ลองดูนะครับเนี่ย เลขอะไรชัดไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เหมือนมีเลขอยู่เนี่ย235ป่ะนี่ ดูในกล้องเหมือน235เลย ใช่ไหม ไม่โฟกัสเท่าไหร่แต่เหมือนนะท่านผู้ชมเนาะนี่เนาะ235หรือเปล่าเนี่ย นี่2เหมือนกันนี่2อันนี้3อันนี้5ใช่ไหม <laughs> ท่านผู้ชมจะว่าถามใครวะ <laughs> เมื่อกี้มีนกมันร้องเข้ามาท่านผู้ชมผมก็เลยถามมันว่าใช่ไหม มันไม่ตอบ235ใช่ไหมท่านผู้ชมนี่ เหมือนนะ ดูดีๆเนี่ยเห็นไหม เหมือน2เนี่ย35เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหม ลองบีบแป้งใส่ดูนะ ใส่แล้วพี่น้อง ดูได้เลขนี้ก็ โอเคเลยนะถ้าเลขขึ้นมาก็โอเคนะท่านผู้ชมนะ235นะ มาหรือยัง มันถูกลบไปเลยท่านผู้ชมนะ ไม่ขึ้นเลย เลข5ตัวเดียวเห็นไหม อันนี้ไม่ค่อยชัดเจนท่านผู้ชมนะ ก็จะไม่เอาไปให้ท่านผู้ชมรับชมเนาะเพราะว่าไม่ชัดเจนนะครับ ขอเลขสักทีท่านผู้ชมนะ ตอนนี้พี่เล็กไม่ไหวท่านผู้ชมยุงลุมพี่เล็กพี่ใส่กางเกงขาสั้นมาเนาะ ท่านผู้ชมลองดูจุดนี้นะ ลองดูจุดนี้กัน เห็นเป็นเลขอะไรกันบ้างหรือเปล่า ท่านผู้ชมส่องแต่ละที่ยังไม่เห็นเลขเลยนะครับตอนนี้ยังไม่เจอเลขเลยจริงๆนะ ยังไม่ได้เลขอะไรเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่แน่ใจว่า เจ้าแม่ยังอยู่ไหมท่านผู้ชมเพราะว่า ต้นไม้กลุ่มนี้ท่านผู้ชมน้องต้นตะเคียนกลุ่มนี้เนี่ย มาอยู่ที่ของเจ้าของเขาเนี่ย เกือบ20 ปีแล้วท่านผู้ชมเนาะ ไม่แน่ใจว่ายังให้โชคหรือเปล่า ยังไม่เห็นเลยนะท่านผู้ชม เนาะ เราเมื่อกี้ตอนเดินเข้ามาแรกๆเราก็ดีใจท่านผู้ชมผมมองปุ๊บผมก็เห็นเลขเหมือนกันแต่พอมาดูใกล้ๆแล้วมองไม่เห็นนะ ตีตรงไหนเป็นเลขได้บ้างนะผู้ชมดูดิ ช่วยกันส่องหน่อย ก็ได้ตัวเดียวนี่นะพี่เล็กดูนี่ดิ ดูในกล้องดิ ไปไหนแล้ว นี่ไง นี่ไงเลข5เห็นไหม มาตรงนี้เป็นเลข5ใช่ไหม ตรงนี้เป็นเลข3ไหมเล็กๆนี่ เห็นไหมตรงนี้เห็นไหมเป็นเข้ามามันเลข3อันนี้เลข5เลข3จะดูดีๆบางคนก็จะมองไม่เห็นเนาะท่านผู้ชมเนาะ573เหรอ573เหรอท่านผู้ชม ไม่ชัดไม่ชัดอีกละ พอเหมือนจะเห็นนะท่านผู้ชมพอเล็งไปจริงๆไม่เห็นนะ เนี่ย ท่านผู้ชมเห็นไหม ไปไหนแล้วนะ ไม่เห็นนะท่านผู้ชมพอไปเห็นดูจริงๆไม่เห็นนะ เลขดูเลขนี้มัน4 4 4 5 8เหรอ มันเลข4เหรอ ตัวนี้มันเลข8ตัวกลางเป็นเลขอะไรเลข5ป่ะ4 5 8ท่านผู้ชม ได้นะเนี่ยลองสิ เดี๋ยวลองดูท่านผู้ชมจะเป็นเลขไหม นี่ขึ้นอยู่เพกนี่ มันสว่าง เกินไปเนาะ เอารูปแล้วกลายเป็น68แล้วเดี๋ยวท่านผู้ชม ที่นี่นะ หาค่อนข้างยากท่านผู้ชมหายากมากท่านผู้ชม เราไม่แน่ใจด้วยสถานที่ว่าจะเป็น เจ้าแม่ขึ้นมานานแล้วหรือเปล่าท่านผู้ชมเนาะ ยากมากท่านผู้ชมหายากมากจริง สะท้อนตาด้านบนด้วย พี่เล็กนั่งรอกันไป ท่านผู้ชมมัน ค่อนข้างหายากจริงไม่เห็นจริงๆท่านผู้ชม ผมลูบไป2 รอบแล้วนะตรงเนี้ยวนตรงเนี้ย 2-3 รอบนะ จุดนี้นะเฉพาะจุดนี้นะ หลายรอบท่านผู้ชมยังไม่เจอเลย ท่านผู้ชมตอนนี้เนาะ เราขอเลขไปแล้วท่านผู้ชมแต่ไม่ เลขไม่ออกมาเลยท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเราจะมาเขย่าเซียมซีกันดีกว่าผมว่านะ เขย่าเซียมซีดีกว่าว่าจะได้เลขอะไรกันเนาะ เอาเลขเซียมซีไปฝากท่านผู้ชมแล้วกันนะครับว่าจะได้เลขอะไรเนาะก็ขอ กับย่าตะเคียนแล้วกันเนาะเนี่ยตรงนี้นะครับ ลองดูท่านผู้ชมว่าจะได้เลขอะไรเนาะ อาจจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางเพราะว่าเมื่อกี้เราไปขอที่ต้นตะเคียนไม่ได้ท่านผู้ชม ลองดูกันครับ ท่านผู้ชมมาลองดูกันว่า เราจะได้เลขอะไรไปฝากท่านผู้ชมทุกท่านเนาะผมจะเขย่า3 ตัวนะครับเอา3 อันนะครับ เพื่อให้ได้เลขท่านผู้ชมเนาะมาลองดูกันครับ อันนี้ได้ตัวนึงนะครับได้เลข นี่เป็นเลข4นะครับเลข4ฮะ ลองดูอีก2 ตัวนะครับสาธุ เลข3นะครับ อ้าว ลงมาอีก2 ตัว6 กับ 9นะครับ6 9นะท่านผู้ชมนะ6 9เนาะเรามาดูกันนะครับว่า รอบนี้ท่านผู้ชมเนาะเลขจะมาไหมนะครับท่านผู้ชมเนาะก็ได้4 3นะครับแล้วก็6 9ท่านผู้ชมเนาะก็เอาเลขนี้แหละท่านฝากท่านผู้ชมเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะกับเจ้าแม่ ตะเคียนทองที่นี่ท่านผู้ชมเนาะอยู่ที่ ศาลเจ้าพ่อเสือหนองอาเซียนะท่านผู้ชมเนาะก็ลอง search ทางอินเทอร์เน็ตดูนะ ศาลเจ้าพ่อเสือหนองอาเซียอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับผมก็พาท่านผู้ชมท่านมาขอเลขกันตรงนี้แล้วเนาะก็ได้เลขตามนี้ท่านผู้ชมเนาะขอสรุปเลขเลยแล้วกันเนาะก็ได้เลข43แล้วก็69ท่านผู้ชมเนาะสาธุนะ เลขนี้แหละจะทำให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้รับโชคจากตรงนี้ไปนะครับขอให้ ทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ขอให้รับโชคจากตรงนี้นะครับสาธุสาธุ ครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้ผมก็ได้เลขไปฝากท่านผู้ชมเรียบร้อยเนาะอาจจะ ขอที่ต้นตะเคียนไม่ได้ท่านผู้ชมเนาะก็มาขอกับเจ้าแม่ตะเคียนตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับช่วย แชร์ตรงนี้ด้วยนะครับเป็น พื้นที่ของ หนองอาเซียนะครับเป็นศาลเจ้าพ่อเสือเนาะก็ขอกับขอนตะเคียนเราไม่ได้นะท่านผู้ชมเนาะเราก็มาขอที่ตรงนี้นะ เป็นศาลที่เจ้าแม่อยู่นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมได้รับโชคจากตรงนี้ไปนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วอย่าลืมติดตามนะครับว่าเราจะไปที่ไหนอีกนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ นี่นะครับ